เป็นอาการของผีปอบเข้านี่หว่า พ่อก่อน
ศาสนาของเราจะได้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น
ไม่เอาเอาเนื้อเนื้อหนักหนักเน้นเน้นนะหลวงพ่อ โอ้ย
เจอหลวงปู่อยู่วัดสลานะครับ
พร้อมกับวัด
วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับนี่คือหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนรุ่นกูจะให้มึงรวยนะครับเป็นรุ่นที่ทุกคนต้องมีนะครับมีแล้วท่านจะได้ร่ำรวยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับรุ่นนี้หาตามเพจของกูจะให้มึงรวยได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ รับรองว่าทุกคนได้ไปแล้วรวยทุกคนนะครับแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยครับรุ่นกูจะให้มึงรวยเอาไปเลยครับเอาไปเลย
เครื่องดื่มคอมมานโด
จะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน
เครื่องดื่มคอมมานโด ทุ่มให้สุดไม่หยุด เครื่องดื่มคอมมาน
โอ้ไม่ต้องจับอะรู้ว่าผมอะ
ลองนะ
อาจารย์
นั่งดีๆ
อาจารย์ระวังผีผีผลักนะอาจารย์
ผีมีวัน
ผีดิ
มันลองนะตั้งใจดีนะ
ผมไม่ต้องตั้งใจเอาเลยถามทำไม
ไหนๆก็ไหนแล้ว
โอ้
คงจะสืบหาได้ไม่ยากนักดอกพระพุทธเจ้าค่ะ
กูจะให้มึงรวยนะครับเป็นรุ่นที่ทุกคนต้องมีนะครับมีแล้วท่านจะได้ร่ำรวยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับรุ่นนี้หาตามเพจของกูจะให้มึงรวยได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ รับรองว่าทุกคนได้ไปแล้วรวยทุกคนนะครับแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยครับรุ่นกูจะให้มึงรวยเอาไปเลยครับเอาไปเลย
จะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน
ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำกี่วิกฤตก็รอด
จะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน
เครื่องดื่มคอมมานโด ทุ่มให้สุด ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ
อาตมาจะ มาจำวัดอยู่
เป็นอาการของผีปอบเข้านี่หว่า พ่อก่อน
ก็อะไร
ศาสนาของเราจะได้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น
ไม่เอาเอาเนื้อเนื้อหนักหนักเน้นเน้นนะหลวงพ่อ โอ้ย
เจอหลวงปู่อยู่วัดสลานะครับ
พร้อมกับวัด
วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับนี่คือหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนรุ่นกูจะให้มึงรวยนะครับเป็นรุ่นที่ทุกคนต้องมีนะครับมีแล้วท่านจะได้ร่ำรวยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับรุ่นนี้หาตามเพจของกูจะให้มึงรวยได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ รับรองว่าทุกคนได้ไปแล้วรวยทุกคนนะครับแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยครับรุ่นกูจะให้มึงรวยเอาไปเลยครับเอาไปเลย
จะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน
เครื่องดื่มคอมมานโด ทุ่มให้สุดไม่หยุด เครื่องดื่มคอมมาน
โอ้ไม่ต้องจับอ่ะรู้ว่าผมอ่ะ อาจารย์ อาจารย์ระวังสีสี